ละอองน้ำที่มากระทบเรารู้สึกได้ถึงความเยือกเย็นค่ะ ในท่ามกลางความรุนแรงของกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ถ้าเรามีโอกาสที่จะได้สังเกตที่ดี อาศัยความแรงของน้ำให้เกิดเป็นพลังงาน เป็นความสว่างของไฟฟ้าได้ เป็นพลังงานลมที่ทำให้ชีวิตของเราอยู่กับความเยือกเย็น อย่าหวั่นกลัวเวลาที่อยู่ในพายุแห่งความรุนแรง แต่ขอให้อาจหาญที่จะเรียนรู้ว่าความรุนแรงจะเป็นเพียงชั่วขณะหนึ่งของแรงเหวี่ยงในจังหวะที่มันเกิดขึ้น มันจะมีช่วงที่แข็งตึงที่สุด และมันจะค่อยๆคลายคืนค่ะ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติอย่างนี้เราจะไม่ต่อต้านความรุนแรง แต่การไม่ยอมรับความรุนแรงและอาศัยความอ่อนโยนของเรา ที่จะทำให้พลังงานแห่งความรุนแรงนั้นผ่อนคลายลง ก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไม่ยอมจำนนกับธรรมชาตินะคะ อยู่กับธรรมชาติอย่างเข้าใจธรรมชาติ ไม่ละลานธรรมชาติ และสามารถที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตของเราตามกระแสของธรรมชาติ ให้อยู่รอดและปลอดภัยได้ การทำให้ตัวเองได้เติบโตได้ในกระแสแห่งความเชี่ยวกรากของความรุนแรง ก็เป็นอีกหนึ่งหินลับมีดที่จะทำให้เราคมขึ้นค่ะ มีความสุขกับความอาถรรพ์ต่อไปอย่างไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่เกิดขึ้น และไม่ยอมจำนนที่จะหยุดชีวิตของเราจบลงอยู่ในท่ามกลางความรุนแรงนะคะ และที่สำคัญที่สุดคุณอย่าเป็นความรุนแรงเสียเองค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ
ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน อืม